สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูตัวอย่างเรื่องคลื่นกันต่อนะครับอย่าลืมนะครับหยุดคลิปไว้เท่านี้แล้วก็ ไป ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า <coughs> คลื่นเสียงนำคลื่นเสียงความถี่บอก F มาครับผมไปทดลองคลื่นคลื่นไปไปทดลองเรื่องการสั่นพ้องปรากฏว่าตำแหน่งที่เกิดการสั่นพ้องครั้งแรกกับครั้งที่สองห่างกันยี่สิบเซน อันนี้บอกอะไรครับ เราก็ต้องระลึกขึ้นมาในหัวได้เลยว่าเอาไปทดลองเรื่องการสั่นพ้องใช่ไหม มันดังครั้งแรกก็ นี่ใช่ไหม มันดังครั้งแรกก็จะต้องเป็นแบบนี้ นะครับ พอมันดังครั้งที่สองก็เป็นยังไงครับ ท่อมันยาวขึ้นใช่ไหม ดังครั้งที่สองก็ต้องเป็นแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ คำถามคือดังครั้งแรกกับดังครั้งที่สองเนี่ยอันนี้คือแลมด้าส่วนสี่ใช่ไหม อันนี้คือสามแลมด้าส่วนสี่ ลบกันก็เหลือสองแลมด้าส่วนสี่ ก็ เท่ากับ แลมด้าส่วนสองแสดงว่าอันนี้เขาบอกแลมด้าส่วนสองมานะครับต้องเข้าใจแบบนี้เลยนะครับ อันนี้แลมด้าส่วนสองจงหาอัตราเร็วของคลื่นเสียงและอุณหภูมิขณะทำการทดลองหาสองอย่าง หา V กับหา ที ซี นะครับ โอเคความรู้ในหัวเรามีอะไรบ้างล่ะ V เท่ากับ F lambda นะครับ V เท่ากับสามสิบสาม หนึ่ง สามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก ที ซี มีอยู่สองสูตรนี้แหละที่มีความรู้อ่ะอันแรกเขาให้ เขาบอก F มา lambda เราก็รู้นี่เพราะอะไร เพราะว่าไอ้เจ้าไอ้ lambda ส่วนสองเนี่ยเท่ากับยี่สิบเซน เพราะฉะนั้นแลมด้าเดียวมันก็จะเป็นสี่สิบเซนติเมตรถูกไหม ก็คือ ศูนย์จุดสี่ เมตรนั่นเอง ก็คือหนึ่งแลมด้า สรุปแล้วเนี่ยก็คือ เราได้ V เท่ากับ F lambda F คือเท่าไหร่แปดร้อยหกสิบห้าเฮิรตซ์คูณแลมด้าคือ ศูนย์จุดสี่ ครับ ขอกดขึ้นคิดเลขก่อนนะ แปดหกห้า คูณจุดสี่ สามสี่หกครับ สามร้อยสี่สิบหกเมตรต่อวินาทีอ่ะจบไปข้อแรกข้อที่สองก็หา ที ซี เราก็จาก V เท่ากับสามสามหนึ่งบวก ศูนย์จุดหก ที ซี ครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหก ที ซี ก็เท่ากับ V ลบสามสามหนึ่งถูกไหม มันก็คือสามสี่หกลบสามสามหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ สามสี่หกลบสามสามหนึ่ง สิบห้า นั่นก็หมายความว่า ที ซี ของเราก็เอา ศูนย์จุดหก มาหาร สิบห้า นั่นเอง ยี่สิบห้าองศาครับผม ตอบนะครับ ตรงไปตรงมาจำสูตรได้ใช้สูตรเป็น นะครับจำสูตรไม่ได้ก็จอบตั้งแต่แรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคลื่นเนี่ยทำทำซ้ำมาหลายตัวอย่างแล้วจำไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ